ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นายฮ้อยเเม่งคนบ้านนอกนะครับมื้อนี้ได้ไก่สมุนไพรหนึ่งสมุนไพรครับไก่บ้านครับ หนึ่งครับหนึ่งสมุนไพรครับเป็นตะกินครับผักก็มีหลายอย่างอยู่ครับ
อืม
โอ
รถไฟมาพอดี
โอ้
้
รถไฟแล่นมาพอดีครับข้างหลังฮะ
รถไฟมาพอดี
ข้างหลังเป็นทางรถไฟครับ เทียนป้าสักครับผมข้างหลังนะ มาเลยครับพี่น้องไปเปื่อยน้ำกันครับ
เรียกมากินไก่กัน
ครับ ไก่หนึ่งสมุนไพรเด้อเอิ้นทั้งคนทั้งรถไฟมากินน้ำดู โอ้ มาเด้อคนทั้งรถไฟมากินน้ำกันนะครับ
คำเดียว
บีบแต่ให้ด้วย
เขาบีบแต่ให้พร้อมกูนะโอ้ รถไฟมาแล้วครับ มา
มือพันกันแล้วเด้บัดทีนี้
เอาน้ำจิ้มก็มีหลายอย่างอยู่ครับเนี่ย
หลายอย่าง
ครับ
ยืมโลดอัน
ครับน้ำจิ้มมีหลายอย่างนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มนี่มีน้ำกันนะครับ รถไฟมาพอดีเลยมื้อนี้ นะครับกินแล้ว
น้ำมัน
หนึ่งไปเปื่อยครับหอม สมุนไพรครับผม หอมตะไคร้หอมเคียงนะครับ
เรียกไก่อะไรนะ
ไก่บ้านหนึ่งสมุนไพร
ไก่
หอมดี หอมสมุนไพร สีดาวครับ
อุ้ย เปื่อยจากหลุดมือหมดเลย
หนึ่งครึ่งวัน เปิดดีจังเนาะ
หอมหอมเคียง เออ สาวสุนันหมอเล็กกินหัวไก่เอาเสตื่นแต่เช้าตื่นสายอยู่
อืม ไม่ชอบตื่นเช้า
เอา เอา
ชอบตื่นสาย
เอากินหัวไก่เนี่ยขันอากาศแต่เช้าโลด ตีสี่ตีห้าตื่นเลยพี่น้องตื่นแต่เช้ากินหัวไก่อะ เขาบ่มักตื่นเช้าเขามักตื่นสายว่าซั่น
ตื่นสาย
เขาว่าตื่นเช้า3 โมงว่าซั่น เช้าสุด3 โมง ลูกเดียดิด นายฮ้อยเเม่งตื่นเช้าไปหรอกครับตี 4ตี 5ลุกแล้วครับต้องไปหากิน หาให้งานที่การ
ตุดตุดตุด นักตุด ล้างคืนที่ได้นอนกกตูด
ไตไม่ใส่หมดหือ ผู้ใดกินไตมันหือเขาว่าไตไก่เด็กน้อยกินบ่ได้มันหนามึนเนาะพี่น้องมันแท้บ่รู้เนี่ย เรื่องตัวเขาเรียกเอาไว้กินบ่เนี่ย
แซ่บบ่ เปื่อยดีจัง
หอมสมุนไพรไหม เอ้า ดากมาใส่เมือดดากไก่เนี่ย ครับเดี๋ยวดากไก่หายหมดแล้ว
ตัวนู้นน่ะ
ดากหาย
<laughs> ไวเลยวะ
บอกให้กินหัวมันเดี๋ยวตื่นแต่เช้า เอาบ่หัวมันนะ เอารวด ตื่นเช้าดีได้กินหัวไก่อะ บ่เสียไปลองมึงเด้อ ผักกาด กรอบครับผักกาด
เปื่อยขนาด เปื่อยดีจัง หนึ่งครึ่งวัน
แรงมาผู้ใดเลิกงานแล้วก็มากินน้ำกันนะครับเด้อ มื้อนี้วันเสาร์อะครับ เลิกงานเลิกการก็มา หากินครับอากาศแรงๆอากาศดีครับ ฝนบ่ตกแล้วครับมื้อนี้อากาศดีอยู่
เป็นไงน้ำจิ้ม
แซ่บ น้ำจิ้มก็แซ่บ โอ้แต่อกตันตัวนี้ไหม
แซ่บหรือแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ กินปีกก่อน ปีกไก่ปีกไก่ หน่อยมะขามฟังบ่เนี่ยหึ
หมดแล้ว
มันเป็นหักขามคลองเด้อมะขามฟัง
<laughs>
พอ
เปื่อยยัง
ตำเคียงอย่างใส่แน่เนี่ย
ใหญ่และยาว <laughs> ใหญ่และยาวของมัก
โอ้ มันยาวแท้ ป้าโถ
<laughs>
ยาวดีแท้เนาะ โอ้เป็นตาสะอ่อนเว้ยยาวอัดลาด แตงอีหยัง
แซ่บ
แตงอีหยัง
แกงอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่ามันใหญ่มันยาว
มักยาวๆบ่
นะ
ปาโถ
แซ่บอ่ะ กรอบจ้วยๆ
เนี่ยละอกสันใน โอ้พี่ก็เอาเลี้ยงเนาะ เผ็ดอยู่
พริกเก็บมันก็ต้นเนาะ ลอง
ทำไมตัวพุ่นเขาจะมา เมิดเร็วแท้ตัวพุ่นนะ
<laughs>
กินอยู่คนเดียว
แล้วก็ซี่โครงโอ้ มันเปื่อยคักดีอ่ะ
หากึนมาดูมีกึนบ่
บ่
กึนไปใส่ ไตไก่ไหม
ขโมยกินหมดแล้ว
ห่วย เด็กน้อยกิน ไตไก่เขาว่ามันหนามึนเด้อหนามึนหนาด้านแม่นบ่ครับพี่น้อง ผู้เฒ่าตัวกินกึนไก่ดอก มันแซ่บซะแล้ว <laughs> ตัวทิ้งน้อย <laughs> ผู้ใดกินกึนไก่ไตไก่หนามึนเด้อว่าซั่น
เปื่อยดีจัง นู่น ปีก
ไหนเบิ่งดู <coughs> เอาของใหญ่ๆยาวๆมากินดู
อืม
โอ้กรอบดีเว้ย
กัดรส อืม
ไปว่าปีกไก่
กินไปแล้ว
ห่วยกินเร็วแท้ โอ้เปื่อยดี
อืม นึ่งสมุนไพร ใส่ขมิ้นด้วยเด้เนี่ย ตะไคร้
เปื่อยบ่มีเนื้อติดกระดูกเลยครับ
อืม
หมาเห็นห้องไห้ครับบ่ มีเนื้อติดกระดูก
อืม เอื้อมมาผักเขาก่อน
เบื่อดี
อืม อืม
มาหามันมันๆดูทางหนังมันๆดูมาลองดู
อืม อืม ฮะ
นี่หยัง
เนี่ยมันหนัง
มาดูเอามาดู
อืมเอาโลด
หนังคอมันมันนี่
อืม ชอบกินมันๆเนี่ย เออ
มันบ่เอา
มัน
มันดีเนี่ย
อืมชอบมัน
โอ้ มันแทบบ่
อืม
มันดีมันดี
อืม กรอบ
น้องบอกว่าให้กินหัวมันเนี่ยนี่ตื่นแต่เช้า
อืม อืม
เอาไว้ก่อนที่หัวมันนะ โอ้
อืม
ไหนดูกินสมุนไพรมันดูติดๆมาเนี่ย
อืม อืม เปื่อยๆอย่างนี้แล้ว อร่อยดีเนาะแซ่บดี
เปื่อยดีเปื่อยดี
อืม
โอ้
จิ้มนั้นเผ็ดเนี้ย
เผ็ดอยู่
เผ็ดไหม
เผ็ดจี๊ดจ๊าดดี
เหรอ
แซ่บดีอยู่
อืมอืมรวมมาผักหน่อยเด้อ ชีลาว อือหือ แซ่บ นะ ขา
เผ็ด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 
อืม อืม
จะอิ่มแล้วไป
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่
อืม
เดี๋ยวขอกินจะคำก่อนเด้อ
นี่เก็บไปกินมื้อใหม่
โอ้มื้อนี้ล่ะบ่เหลือดอก
เออมา
ครับผม นายฮ้อยเเม่งคนบ้านนอกเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันครับผม ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า